อากาศกำลังดีๆเดี๋ยวตั้งใจนั่งกันให้ดีทุกคนหลับตาเบาๆสบายๆแล้วเอาใจหยุดไปนิ่งๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจกลางท้องของเราเรือสะดือสองนิ้ว เราจะดูสองเนิวมือนะจ๊ะให้วางเบาๆสบายแต่ถ้าบางท่านไม่คุ้นเคยกับการวางใจไว้ตรงกลางกายฐานที่เจ็ดเราจะเริ่มต้นที่ตรงไหนก่อนก็ได้ตรงที่ เรามีความรู้สึกว่าสบายที่เราจะไม่ต้องกดลูกในตาลงไปดูเพราะบางคนเป็นอย่างนั้นเราอาจจะทำใจนิ่งเฉยๆแต่ไม่คำนึงถึงศูนย์กลางกายฐานที่เจ็อย่างนี้ไปก่อนก็ได้แต่เรารู้ว่าเป้าหมายของเราตอนสุดท้าย จะต้องมาอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดเพราะว่าพลัตตนไตรยอยู่ตรงนั้นและบางท่านที่กดลูกดตาไปดูก็ต้องแก้ในว,วิธีอย่างนี้ mm hmm. เช่นอาจจะมาเริ่มต้นที่ฐานที่หนึ่งปากช่องจมูกหญิงซ้ายชายขวาตรงนั้นไปก่อนก็ได้ หรือที่ฐานที่สองที่หัวตารู้สึกตรงนี้จะง่ายง่ายกับหลายๆท่านเราจะนิ่งตรงนี้ไปก่อนก็ได้ฐานที่สองหญิงซ้ายชายขวาหรือใครถนัดฐานที่สามจะอยู่ที่กลางคักศีษา่ะ เราก็จะช้อนตาเหลือค้างขึ้นไปแล้วก็ปล่อยตาเป็นปกติจะตรงนี้จะยากสักนิดหนึ่งสำหรับผู้ไม่คุ้นเคยเดี๋ยวจะเลื่อนลงมาที่พดานปากช่องปากที่อาหารสำลักหรือมาที่ปากช่องคอหรือลูกก็เดือก เราก็ลองสำรวจดูสักฐานหนึ่งในเจ็ดฐานเนี่ยหรือกลางท้องระดับสะดือคือฐานที่หหรือยกสูงขึ้นมาสองหนึ่งือฐานที่เจ็ดก็ได้ลองทบทวนดูว่าเราถนัดอย่างไหนเนี่ยเอาอย่างนั้นไปก่อนนะจ๊ะไปก่อนไม่ได้ผิดหลักวิชาอะไร เรารู้เป้าหมายของเราแล้วเราจะไปที่ตรงไหนเมื่อเราอยู่นคนละทิศคนละทางทิศเหนือทิศใต้ตะวันออกตะวันตกภาคกลางแต่เราอยากจะมาวัดพระธรรมกายเนี่ยจะเริ่มตรงไหนก่อนก็ได้แต่ตอนสุดท้ายแล้วก้มาวัดพระธรรมกายเราไม่เป้าหมายอยู่เราจะวางนิ่งๆเดินไ่คำานึงว่า อยู่ที่ฐานตรงไหนก่อนก็ได้ให้รู้สึกว่ามันสบายกระจงเราก็ต้องเบิกบานจะนึกเป็นนิมิตเป็นภาพหรือไม่นึกเป็นนิมิตก็ได้เราเลือกเอาในตอนเบื้องต้นอย่างนี้นะเพื่อให้เรามีความรู้สึกว่าเออการทำสมาธิ มันก็มาดีใจของยากอะไรมันอยู่ในวิสัยที่เราทำได้ให้เกิดความรู้สึกอย่างนี้พอใจมันนิ่งๆน,นุ่มๆละมุนละมัยสบายๆอาจจะมีสักแวบหนึงไม่ถึงนาทีรู้สึกเราโล่งไปตัวมันโลง่งตัวมันขยายหรือตัวหายไปหรือตัวเบาๆลอยๆ อ่ะอย่างนี้ใช่ได้แล้วแม้ครังนั้นได้ไม่ถึงนาทีหรือได้แค่นาทีเดียวคุ้มแล้วกับที่เราได้ลงทุนนั่งหลับตาจเจริญสมาธิภาวนาแล้วก็ทบทวนดูว่าเราทำอย่างไรเราถึงได้อย่างนั้น เราก็ทำอย่างนั้นอีกมันก็จะไปเป็นอย่างนั้นอีกจากหนึ่งนาทีก็ขยายมาเป็นสองนาทีสามนาทีขยายไปเรืยจนกระทั่งเราเนืะคุ้นเคยชำนานขึ้นคล่องขึ้นมันก็จะไปสู่จุดนั้นได้เร็วขึ้นเสมอทีใี บางครั้งเรานั่งชั่วโมงหนึ่งก็จะมาถึงตรงนี้ได้แต่ฟุ้งไปทั้งห้าสิบกวนาทีมาได้ตอนท้ายๆชั่วโมงแต่พอเราทํำบ่อยๆซ้ำๆมันก็จะไปถึงจุดนั้นได้เร็วเข้าจากห้าสิบนาทีไปถึงก็เหลือสี่สิบนาทีสามสิบนาที ยีสิบนาทีสิบนาทีกระทั่งไม่ถึง10นาทีนะถึงตรงนั้นขึ้นอยู่กับเราทบทวนดูว่าเราทำอย่างไรแล้วก็ให้ทำอย่างนั้นบ่อยๆก็สำคัญอย่าไปลุ้นไปเร่งไปเพ่งไปเจ้องไปกำกับไปบังคับ เน่ยมันศึกษาแล้วก็ฝึกฝนทำความเข้าใจในการทำสมาธิให้ดีจะรู้สึกว่าเออมันไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดอยู่ในวิสัยเราทำได้แต่เราไม่ได้ทำแล้วก็คิดกังบลไปก่อนล่วงหน้าเท่าน,นั้นเพราะการทำสมาธิมันไม่ใช่เรื่อง ยากอะไรมันก็คล้ายๆกับเรา,านึกถึงเรื่องอะไรที่สนุกสนุกแล้วเราพลนไปในเรื่องนั้นแต่อันนั้นมันพลินไปเรื่อยเปื่อยแต่ตรงนี้เราต้องการพลินในอารมณ์เดียวอารมณ์เดียวซึ่งอารมณ์ตรงนี้เนี่ยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ให้หลักเอาไว้ว่าต้องสงัดจากกาม สงัดจากอากุสนละธรรมก็จะเข้าถึงปฐมฌานที่ประกอบไปด้วยวิตกวิจารปีติสุขเอกคาตาเมื่อถึงตรงนี้แล้วปิติจะทราบสรานไปทั่วทั้งเนื้อทั้งตัวทุกขุมทุกคนไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่งร่างกายที่ความปีติ จะไม่แผ่ไปถึงนั่นเป็นหลักวิชานะจ๊ะเพราะฉะนั้นต้องสังงัดจากกามจากอากุศลธรรมวิจัยมันต้องหยุดต้องนิ่งสบายนั่นแหละโดยเริ่มต้นอย่างที่ว่าเอาไว้กันเพราะฉะนั้นบ่ายนี้เราลองดูนะจ๊ะ ลองนิ่งๆเฉยๆเบาๆหลับตาก็แค่ปล,ปลือตาไปถึงก็ปิดสนิทแล้วก็ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายแล้วก็ใจนิ่งๆเย็นๆไม่มีความคิดอะไร นิ่งเฉยๆเหมือนไม่ได้ทำอะไรเราลองทำดูนะจ๊ะนิ่งนนุน่มนมละมุนละมัยแล้วเดี๋ยวมันจะถูกปรับของมันไปเองปรับให้มันนิ่งแล้วมันจะดิ่งเข้าไปเองในกรณีที่มันนิ่งได้ระดับหนึ่งแล้วภาพเกิดขึ้น เราก็ต้องเฉยๆอย่างเดิมอย่าไปตื่นเต้นดีใจจนเกินขนาดให้ระง,งับความตื่นเต้นเอาไว้แต่ถ้าระง,งับไม่อยู่ก็ช่างมันยอมให้มันตื่นเต้นสักพักหนึ่งเพราะมกนาตื่นเต้นเนื่องจากเราไม่นึกว่าคนอย่างเราน่ย จะเห็นแสงสว่างภายในเห็นดวงใสองค์พระใสสมันก็น่าตื่นเต้นแต่ความตื่นเต้นมันก็มีข้อเสียก็คือทำให้เราภาพที่เราเห็นน้มันหายไปนะเราก็ต้องเลือกดูว่าระหว่างเรายอมไม่ตื่นเต้นกับยอมตื่นเต้นเนี่ยเราควรจะเลือกอันไหน ซึ่งนั่งในคราวถัดๆไปเนี่ยเราจะเลือกได้ว่าเราเลือกขอไม่ตื่นเต้นดีกว่าเพราะจะทำให้แสงสว่างก็ยังอยู่ดวงใสๆก็ยังอยู่หรือองค์พระใสๆก็ยังอยู่หรือพุทธเห็นตัวเองเห็นตัวเราเองก็ยังอยู่ ทันทีที่เราหลับตาเบาๆคัสสมาร์คู่พลังคัสสมาร์อย่างนี้กายตั้งตรงถ้ากรรกรรมความสำเร็จที่จะเข้าถึงพระธรรมตรตัยในตัวเนี่ยล้านเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์ขอให้เราได้เพียงน,นั่งหลับตานิ่งสบาย อ่อนคลายได้คิดอะไรทำเฉยๆแล้วเดี๋ยวมันก็จะเข้าไปสู่ตรงนั้นบางทีมันเหมือนเส้นผมบางภูเขาในกรณีที่เราจะพูดถึงสิ่งที่ลึกซึ้งละเอียดอ่อนประณีตเหนือธรรมชาติ เราไม่จะเข้าใจว่ามันเอื้อมไม่ถึงมือมันสั้นมันเอื้อมไม่ถึงแต่ความจริงเหมือนเส้นผมบางภูเขาเส้นผมมันบางลูกยตาเรามองไม่เห็นภูเขาลูกตัวโตวก็เหมือนกันว่าหยุดอย่างเดียวนี่แหละจะทำให้เราเข้าถึงสิ่งที่ยิ่งใหญ่ภายในบางทีเราไม่ก็จะเชื่อ บอกเอ ain, มันจะเป็นไปได้อย่างไรแต่ความจริงมันก็เป็นอย่างนี้แหละธรรมะเป็นของลึกซึ้งแต่เข้าถึงได้อย่างง,ง่ายๆถ้าทำถูกหลักวิชาคือทำให้มันมง่ายๆมันก็จะง่ายถ้าทำของง่ายให้มันยากมันก็ยากยากง่ายมันก็อยู่ที่เราดนี่แหละ จะทำให้มันยากก็ได้ทำให้มันง่ายก็ได้เราจะไม่พูดถึงเรื่องว่าบุญเราถึงหรือไม่ถึงถ้าบุญไม่ถึงเราก็มาไม่ถึงตรงนี้มันเหลือแต่ว่ามันถูกวิธีหรือเปล่าสติสบายสม่ำเสมอต่อเนื่องกันไหมถ้าต่อเนื่องก็ได้ เพราะนั้นอากาศกำลังดีดีกำลังสบายเราลองวางใจนิ่งๆดูนะจจะเราสำหรับผู้ที่ถนัดในการนึกภาพก่อน,นึกไป้านึกแล้วสบายจะเป็นองค์พระแว้วใสๆหรือองค์พระองค์ใดองค์หนึ่ง ที่เราคุ้นเคยก็ได้องค์ใหญ่องค์เล็กหลบหลากลักษณะหลากหลายให้ก็เอาเถอะนึกเอาไม่ชัดไม่เป็นไรเราต้องการความนิ่งให้ใจอยู่กับอารมณ์มีพระ,ะเป็นอารมณ์ไม่เกี่ยวกับชัดหรือไม่ชัดเอามีความรู้สึกว่ามีพระ,ะในตัว หรือพระครอบตัวเราหรือเราเป็นพระอะไรอย่างนั้นก็ได้เพื่อใจจะได้นิ่งหรือจะเป็นดวงใสๆดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวเพชรสักเม็ดดวงแก้วกลมมาลูกเป็นปองเัินกลม เนี่ยเอาอย่างเดียวแต่มาทีนึกดวงแก้วก่ไปเห็นองค์พระขึ้นมาหรือนึกองค์พระกับเห็นดวงแก้วหรือเป็นอย่างอื่นภาพอะไรเกิดขึ้นกระช่างแเราก็ดูเฉยเฉยดูอย่างสบายๆโดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้นให้ลูกทุกคนสมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวทุกๆคนนะลูกนะต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ